กำลังใจในการทำงานของเรา ก็คือหนึ่งเราจะต้อง ทำเพื่อพ่อแม่ที่ให้ร่างกายเรามา ทำเพื่อบูชาแผ่นดินเกิด ที่อดีตอุปมหากษัตริย์หรือครูบาอาจารย์ที่รักษาพระพุทธศาสนาไว้ให้เรา ท่านบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเราให้เราเจอพระพุทธศาสนาได้มีแผ่นดินอยู่ อีกอย่างหนึ่ง เราต้องทำเพื่อประโยชน์แก่ญาติ เพื่อทำไปแล้วญาติเราได้ประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมบุคคลผู้เป็นชาวโลก ได้มีประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งทำเพื่อต้องการบูชาครูบาอาจารย์ ทำเพื่อบูชาแผ่นดินทำเพื่อบูชาความดีของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านสร้างบารมีมามากมายโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนจากใครเลย ทำเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม โดยเฉพาะเพื่อความพ้นทุกข์ จากการเวียนว่ายตายเกิด คนเราจะต้องมีกำลังใจอย่างนี้ ทำเพื่อต้องไม่หวังสิ่งตอบแทนแต่มองเห็นไปข้างหน้าว่าทำไปแล้วเนี่ย มันเกิดประโยชน์แก่ตัวเราด้วยเกิดประโยชน์แก่พ่อแม่เกิดประโยชน์แก่ครูบาอาจารย์เกิดประโยชน์แก่พระศาสนาประเทศชาติบุพมหากษัตริย์ เหตุนั้นเราจึงทำทำด้วยความเต็มใจทำด้วยความตั้งใจ เราจะไม่เกิดความท้อแท้ เหตุนั้นคนที่ท้อแท้ก็คือคนที่ทำแล้วปรารถนาอยากได้สิ่งตอบแทน ต้องให้คิดถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านทำโดยที่ไม่หวังประโยชน์แก่ตัวเองเลย เรียกว่าสร้างความดีเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตทุ่มเทเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม เพื่อคนจะได้รู้ธรรมะเหตุนั้นใครที่ขาดกำลังใจเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่นึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือนึกถึงพระรัตนตรัย ต้องคิดว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่นาน เมื่อตายไปแล้วตอนนี้มันจะได้อะไรเหลือบ้างมันเป็นประโยชน์แก่ใคร ตายไปแล้วเราอยู่บนสวรรค์เรามีความภาคภูมิใจอะไรไว้บ้าง ในสิ่งที่เราทำตอนที่เราเป็นมนุษย์ เหตุนั้น อาตมาก็ทำสังเวชนียสถานมี สิบกว่าที่ต้องการที่จะให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม เพื่อบูชาแผ่นดินพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพื่อบูชาคุณครูบาอาจารย์เพื่อบูชาพระพุทธศาสนา บูชาความดีของพุทธเจ้า เหตุนั้นเราทำอะไรก็ตามก็จะต้องมีธรรมะ ไม่งั้นเราขาดกำลังใจ สิ่งที่เป็นกำลังใจอย่างดีก็คือที่เราจะใช้คนอื่นก็คือทาน คือการให้การเสียสละให้คนอื่นเขามองเห็น ข้อที่สองเราจะใช้ใครก็ต้องมีปิยวาจา ปิยวาจาแปลว่ามีวาจาที่อ่อนหวานแต่บางครั้งเมื่อเขาผิดเราก็ต้องดุโดยใช้เหตุผล ข้อสาม อัตถจริยาก็คือการประพฤติประโยชน์ เราจะต้องไม่ทำในสิ่งที่ไร้สาระหรือคนดูถูกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต่อสู้ อัตถจริยาก็คือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมแก่ตนเองแก่ญาติพี่น้องแก่ประเทศชาติ เหตุนั้นเราทำอะไรก็ตาม ถ้าเรานึกอย่างเนี้ยเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อย จะไม่มีความรู้สึกว่ารำคาญ จะเป็นกำลังใจแก่เราในการต่อสู้ วันใดวันหนึ่งเราเจ็บเราป่วยเรานอนหลับหรือเราใกล้สิ้นลม เราก็นึกถึงความดีที่เราได้ทำเนี่ย มันเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม เหตุนั้นสังเวชนียสถานสี่ที่อาตมาได้สร้างไว้ที่สวนขวดพร้อมทั้งที่ที่เกี่ยว กับพระพุทธเจ้าในที่ต่างๆที่มาจำลองไว้ที่สวนขวด ก็ต้องการที่จะทำให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ต่อไปมีคนมาเที่ยว มีคนเอาปัจจัยมาบริจาคช่วยเหลือ ก็จะเป็นประโยชน์แก่ญาติพี่น้อง เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม หรือมีทุนมากๆ ก็จะได้สร้างโรงพยาบาล เป็นอาหารกลางวันช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยาก ไฟไหม้น้ำท่วมหรือประสบความเดือดร้อนต่างๆ ต้องการที่จะทำไปเพื่อตรงนั้น เหตุนั้นก็อนุโมทนาสาธุญาติโยมจำนวนหลายท่านจำนวนมาก ที่ได้เสียสละจตุปัจจัยคนละมากบ้างน้อยบ้าง มาร่วมอาตมาสร้างถมดินบ้าง ซื้ออิฐซื้อปูนซื้อทราย ก็จะ ทำให้เป็นประโยชน์ ที่เรียกว่าเพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา แก่พระมหากษัตริย์แก่ส่วนรวมเจริญพร หมามาอยู่เป็นเพื่อน